ว้าวว้าวกระเป๋าตุ๊กตาทารกเด็กผู้หญิงน่ารักมากๆเลยค่ะ ของชิ้นนี้นะคะ แจกเพียงแค่ 40,000 ชิ้นนะคะ แล้วก็ต้องไปรับใน map บอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เขาแจกไป 4,000 กว่าชิ้นแล้วนะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ไปดูวิธีการเล่นกันเลย เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ ให้น้องเลือกที่จะเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ตรงนี้นะที่เป็นแถบสีฟ้าด้านขวานะคะ จากนั้นกด confirm ได้เลยค่ะ เมื่อน้องเข้ามาแล้วนะคะน้องๆเดินมาตรงนี้ได้เลยนะคะ ตามพี่แป้งมา สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือน้องๆจะเห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าหากเราทำ quest สำเร็จเนี่ยให้มากดตรงนี้นะคะ เพื่อรับของฟรี แต่สิ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือน้องๆนะคะ จะต้องมาเปิด quest ตรงนี้ก่อนนะคะคุยกับ baby ตัว B นะคะน้องๆเพื่อทำการเปิด quest นะคะ แล้วน้องๆจะต้องนะคะ ไปเลี้ยงเด็กนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะ เมื่อน้องๆอุ้มเด็กอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเด็กๆจะมีความต้องการใช่ไหมคะน้องๆไม่ว่าจะไปปวดฉี่นะคะ หรืออยากป้อนนมอยากแปรงฟันหิวข้าวอะไรเงี้ยน้องๆต้องทำความต้องการของเด็กที่น้องๆเลี้ยงเนี่ยทั้งหมด 10 ความต้องการนะคะ ซึ่งพี่แป้งก็ไม่ได้เล่นเป็นนักหรอกนะคะน้องๆน้องๆก็ลองดูตามพี่แป้งไปนะคะอ่ะเราฉี่เสร็จแล้วก็ล้างมือพาเด็กไปชงนมกินข้าว หรือพาเด็กไปนอนพาเด็กไปแปรงฟันพาเด็กเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรเงี้ยให้ครบนะคะน้องๆ10 ความต้องการนะคะ quest เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงที่เราไปรับ quest อยู่แล้วว่าน้องๆทำ10 ความต้องการครบหรือยัง สมมุติน้องๆเนี่ยพาเด็กไปกินนมแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะอ่ะเราจะขึ้นละ1 quest เนี่ยสำเร็จแล้วนะคะอ่ะพาไปฉี่ก็ขึ้น2 quest อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งข้างในนั้นน่ะพี่แป้งเห็นว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะคะน้องๆ ซึ่งก็น้องๆก็ต้องแปลกันเอาเองนะคะว่าใครปวดฉี่ใครอยากเปลี่ยนผ้าอ้อมใครอยากแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ลองให้เพื่อนนะสลับกับเป็นกับน้องๆนะคะ สมมติเพื่อนเป็นเด็กน้องเป็นคนเลี้ยงก่อนหรือน้องเป็นคนเลี้ยงก่อนเพื่อนเป็นเด็กอะไรเงี้ย ก็ช่วยกันนะคะ จะได้ของฟรีไวๆไม่งั้นมันจะหมดก่อนเด้อ และนี่นะคะพี่แป้งก็แปรงฟันให้เด็กนะคะ ก็เป็น FC พี่แป้งเองนี่แหละพี่แป้งก็แปรงฟันแปรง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 แบบนี้นะคะ จากนั้นก็บ้วนปากแล้วพี่แป้งก็ทำน้ำยาบ้วนปากหกใส่เด็กโอ้ยตายแล้วฉันจะบ้าตายฉันจะเลี้ยงเด็กได้ไหมเนี่ยทุกคนอ่ะสมมุติถ้าเราทำ quest อะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะน้องๆให้น้องๆนะคะ เดินไปตรงนี้ได้เลยนะ ก็คือตรงที่เรานะคะไปรับ quest มา จากนั้นเราต้องคุยกับคนที่ทำ quest ก่อนหนึ่งครั้งนะคะน้องๆ เพื่อทำการปิด quest ของเรานั่นเองว่าเราเนี่ยได้ทำ10 quest สำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะจะให้เรานะคะสามารถรับของฟรี UGC Limited ตรงนี้ได้ หากน้องๆทำสำเร็จเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างเหมือนพี่แป้งเลยนะคะ ลองไปทำดูรีบๆทำนะ